ดูด่วนๆครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับ งวดที่แล้วให้ห้ามา เลขออกหนึ่งสี่ห้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผม ผมขอถาม เอฟ ซี ทางช่องแน่ครับผมเนาะ ใครอยู่ภาคไหนบ้างครับผมเนาะรับชมคลิปผมอยู่นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทางภาคใต้ครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ครับผมทางภาคใต้นะครับ ฝนตกน้ำท่วมนะครับผมเนาะฝนตกน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะที่สงขลานะครับเนาะสงขลาหาดใหญ่ครับ ฝนตกน้ำท่วมเยอะมากครับผม คลิปนี้เป็นของเลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ งวดที่แล้วให้ห้ามาครับ เลขออกครับหนึ่งสี่ห้านะครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ มื้อนี้ครับเพิ่นส่งมาให้แล้วครับ เอฟ ซี ภาคใต้เยอะมากครับเนาะน้ำท่วมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเนาะที่น้ำท่วมนะครับ หรือว่าภาคเหนือนะครับ เหนืออีสานกลางนะครับผมเนาะหรือว่ารับชมอยู่ที่ไหนนะครับ บอกได้นะครับผมเนาะว่าเบิ่งอยู่ไสเนี่ยครับผม ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำมาแล้วครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับ ลงคลิปไปครับผมเนาะงวดนี้ให้เก้ามานะครับ แล้วก็บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับ นี่ครับ บนเด่นที่เจ็ดครับ ให้เจ็ดสองครับ ล่างเด่นที่เก้าครับ ให้เก้าสองนะครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะไปดูเลขลาวก่อนดีกว่าครับ ของหมอดูเลขเด็ดนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะเลขลาวของหมอดูเลขเด็ดนะครับทำอะไรอยู่ <coughs> หืม
เขียนงาน
เขียนงานเหรอ
อะไร มีอะไร
เอาไม่หวัดดีหน่อยสิ
ดีเรื่องอะไร
อ้าว นี่แหละครับผมสวัสดี เอฟ ซี เลย
อ่ะ
เอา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  เอาบัดนี้ นี่แหละครับผม เป็นยังละเทา เป็นอะไรละเทาเอ้ย
ไม่ได้เป็นอะไรปวดหัวซื่อๆบ่เป็นหยังดอก
ฮะ ทำไมไม่หวัดดีหน่อยสิ
เขียนงานอยู่
เขียนงานอยู่ละ นี่ครับผม แม่น้องคำแพงยุ่งครับผมเนาะเขียนงานอยู่ เขียนงานอยู่เขียนงานอยู่ นี่ครับเลขลาวของหมอดูเลขเด็ดนะครับหมอดูเลขเด็ด หมอดูเลขเด็ด วันศุกร์ครับผมเนาะให้มาครับสามสองแปด เลขออกสองสามแปดนะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ครับวันจันทร์ครับ บนเด่นที่สามครับ ชุดสองตัวครับมีสามสามสี่สาม แปดสามสามแปดสี่สามครับล่างเด่นที่หนึ่งครับหนึ่งแปดนะครับหรือว่าชุดสี่ตัวนะครับ หนึ่งแปดสามสามหนึ่งแปดสี่สามนะครับเพราะว่า ให้หนึ่งครับผมเนาะนี่ครับหนึ่งแปดครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะสำหรับของหมอดูเลขเด็ดนะครับ เลขลาวคืนนี้เลขลาวคืนนี้ครับ <coughs> คลิปนี้ครับผมเนาะเป็นของ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับของอาจารย์ ลันพนมไพรนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำของ อาจารย์ลันพนมไพร นี่ครับ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วครับผม งวดนี้ให้มาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ เลขล็อกใหญ่กองนะครับผมเนาะแม้ว่าเลขชุดนี้ เข้ามาแล้วเก้างวดติดต่อกันนะครับ แต่ว่ามีสิบสองคู่ครับเนาะ สิบสองคู่บนล่างกลับด้วยนะครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอเบิ่งไว้ครับผมเนาะ โอเค เลขวิ่งสนามบินน้ำ งวดที่แล้วให้ห้ามา งวดนี้นะครับงวดนี้ เพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม งวดนี้นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้ให้มาครับนี่ครับ ส่งมาวันนี้นะครับ ส่งมาวันนี้ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดนี้นะครับให้สองมานะครับให้สองมาครับ นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำให้สองมาเด้อครับผม เดี๋ยวผมมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผมเนาะ มาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับ มาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่า รบกวนเมียก็น่าวะ แม่น้องคำแพงกำลังเขียนงานอยู่นะครับผมเนาะ กำลังเขียนงานอยู่ยุ่งๆอยู่นะครับวันนี้วันจันทร์ครับเนาะเหล็กเล่าออกเด้เหล็กเหล็ก แห้น้อยออกเด้ครับผมเนาะก็เลยยุ่งๆอยู่ครับผม ขอเวลาแป๊บหนึ่งหน่อยจับให้หน่อยสิ จับให้หน่อยจับให้หน่อย ปากกามา เข็ดแห้งแท้วะ อารมณ์บดี เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ ให้มา สอง ตัวเดียวครับ ให้มาสองตัวเดียว ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ โอเคโอเค นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำ มาครับผมเนาะ เลขวิ่งสนามบินน้ำให้มาสองเม็ดเดียวนะครับ <coughs> นี่ครับผม สองเม็ดเดียวครับ มามาแคปหน้าจอนะครับผมเนาะ ทั้ง งวดที่แล้วและก็งวดนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับเลขวิ่งเงินล้าน มา นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ให้เก้ามานะครับ งวดนี้ให้เก้ามาเด้อครับผมเนาะนี่ครับ หรือว่าจะออกสองเก้าเก้าสองนะครับเพราะว่า เลขสองตัวนี้เคย มานำกันครับผมเนาะงวดที่ออกห้าแปดแปดห้าครับผมนี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ โอเค หรือว่าจะออก สองเก้าเก้าสอง เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ